สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ วันนี้เป็น วันที่สามนะครับสำหรับเมืองอ่า หยวนหยางนะฮะก็เราจะเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถ ท่ารถอ่าบขสนะฮะเป็นบขส ท้องถิ่นของเมืองนี้นะฮะนี่ครับ รถที่เราจะไปนะครับ คือคันนี้ครับ หยวนหยาง ไป เหล่ากายครับชายแดนนะฮะนี่ครับ ที่นี่เป็น เมืองอ่า ช้างช้างอ่าฉางซานะฉางซาใช่อืมนะครับ ถ้าเกิดใครอ่านออกก็นะครับ ช่วยอ่านให้หน่อยนะฮะเนี่ยครับ เมืองฉางซาที่นี่จะไม่มีภาษาอังกฤษนะฮะจะใช้ภาษาจีนหมดเลยครับ <coughs> ก็ถ้าใครไม่มีความรู้เรื่องภาษาจีนก็หมดสิทธิ์นะฮะนี่ครับบขสจะเป็นลักษณะนี้ครับตื่นเช้ามานะออกจากโรงแรมนะฮะวันนี้ช่วงนี้อ่า อากาศเย็นนะฮะก็ออกมาก็เวลา เจ็ดโมงกว่าๆนะมาถึงนี้รถจะออกประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะก็เหลือเวลาสัก ห้านาทีนะครับ ก็รถจะออกไปนะครับนี่ครับ บรรยากาศของการเดินทางมาที่โรงแรม ซันติซันติโฮเทลนะฮะ มาที่ท่ารถนี้ก็ใกล้ๆนะฮะเดินมาเลยครับเดินถึงครับประมาณสามร้อยเมตรนะฮะสำหรับคนที่มาเที่ยวเมือง อันนี้นะฮะก็มาขึ้นรถเวลาจะกลับไปที่ด่านชายแดนเหล่ากายนะฮะหรือประเทศเวียดนามนะฮะ นี่ครับ ก็นี่ครับท่ารถเคยเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ รถจะไปได้ สองสีนะครับเป็นสีชมพูก็ไปได้นะครับสีชมพูก็บอกเขาว่าไป เหล่ากายแล้วกันนะครับไปชายแดนจีนนะฮะไอ้ชายแดนไทยอ่าเวียดนามจีนนะฮะ นี่ครับ โอเคนะครับ เนี่ยฮะ ทางโรงแรมทางเดินไปโรงแรมไปด้านนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นพวกโรงแรมต่างๆนะครับ ก็แบบนี้ครับบรรยากาศเช้าๆครับคนยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ครับยังเช้าอยู่ เนี่ยแบบนี้ก็จะเป็นพวกชาวเขานะฮะเขา ก็จะ เอ่อ มาเดินกันนะครับ ตรงนู้นจะเป็นร้านเฝอนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะตอนเช้าใครที่จะตื่นเช้าก็ไม่ได้ทานอาหารที่โรงแรมพวกเราก็เหมือนกันเมื่อเช้าก็มาทานร้านนี้ได้นะครับ ทานเฝอนะฮะ โอเคครับรถออกแล้วครับได้เวลาแล้วนะครับ นะครับก็เรากำลังไปนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายในรถครับ อ่ะป๊อปเซียมไหนรถออกแล้ว นี่ครับบรรยากาศภายในรถนะฮะ อ๋อเจอคนไทยคนหนึ่งครับนี่ครับคนไทย
อ่าสวัสดีครับผมจะโดดเด่นสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อ อ๋อครับครับนี่คนไทยนะโอ้โชคดีครับเจอคนไทยอ๋อเราก็เจอชาวเขานู่นคนไทยคนนึงครับโอ้โชคดีเจอคนไทยอีกแล้วครับ แหมทริปนี้นึกว่าจะมีคนไทยคนเดียวเฉพาะผมนะฮะ ก็มีมาอีกหนึ่งสามสามคนนะครับ
อ่านหรือเปล่าเนี่ยที่หมู
อัดอยู่ครับอัดอยู่ครับ
ไหนไฟไม่เห็นติดเลย
อัดอยู่นี่ครับ
อ๋อเป็นระบบ save แบตเตอรี่
ครับ ก็ยังไงก็นะครับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่เมืองอ่าหยวนหยางนี้นะฮะก็สะดวกสบายครับการเดินทาง ทางรถทางบกนะฮะเดินทางไปที่ชายแดนก็ประมาณห้าหกชั่วโมงนะครับแป๊บเดียวครับ นอนหลับงีบบนรถได้เลยนะครับ แต่รถมันจะออกเช้านิดนึงนะฮะพวกเราจะออกเช้าเพราะว่าเราจะต้องการไปถึงที่ชายแดน ให้มันมีเวลาเพื่อจะเดินเที่ยวในเมืองเหล่ากายนะฮะ ก็นี่ครับเตรียมความพร้อมสัมภาระเรียบร้อยครับ backpacker พวกเรานะฮะเตรียมของเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ขณะนี้ก็รอเวลา
คือเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาเขาทำเจ็ดโมงครึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะรถจะออกอยู่แล้วก็ไม่มีตั๋ว
รอเวลาอย่างเดียว รอรถออกนะครับ โอเค
เรายังซื้อตั๋วไม่ได้นะเนี่ยเราต้องจ่ายข้างบน
ขอบคุณครับที่ ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel ครับ
ไม่รู้ว่าเขาก็จะคิด เพิ่มเกินหรือเปล่าไม่ไม่ไม่น่าจะเกินหรอกเนาะ ค่าค่าเงินอ่ะไอ้ค่าตั๋ว